ฮัลโหลสวัสดีนะคะ ลูกค้านะคะ มาวันนี้นิชาจะมานำเสนอเสานะคะ เสาสวยๆสูงๆกันเลยนะคะ หน้าเจ็ดนะคะ ลูกค้าไม้เต็งนะคะ ไม้แดงนะคะ นะคะ หน้าเจ็ดนะคะ นี่นะคะ ลูกค้า หน้าเจ็ดเต็มๆเห็นไหมคะ อ่าหน้าเจ็ด นี่นะคะ หน้าเจ็ดนะคะ โอเค ก็จะมีหน้าหกบ้างนะคะ ลูกค้าหน้าหก ทางนู้นนะคะ อ่าอันนี้นะคะสองต้นนี่จะเป็นหน้าหน้าหกนะคะ นอกนั้นจะเป็นหน้าเจ็ดหมดเลยนะคะ ลูกค้านะคะ ต้นสวยๆใหญ่ๆกันเลยนะคะ เห็นไหมคะ นะคะ สวยๆกันเลยนะคะนี่นะคะ นะคะ ยาวหก ยาวหกเมตรนะคะ ลูกค้าสวยๆยาวๆกันเลยนะคะ อ่าท่านใดต้องการซื้อไป อ่าใช้ทำบ้านก็คือสบายเลยนะคะ ไม่ต้องต่อนะคะ เราไม่ต้องหาเสาต่อเนาะ อ่า นะคะ ทั้งหมดมีอยู่สิบสามต้นนะคะ ลูกค้า สิบสามต้น ความยาว สิบสามต้นนะคะ ทั้งหมดยาวอยู่ที่หกเมตรทั้งหมดเลยนะคะ นะคะ หน้าเจ็ดนะคะ ส่วนจะมีอีกสองต้น อ่า สั้นๆนี้นิชาจะแถมไปนะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้นะคะ รู้สึกว่าจะน่าจะประมาณสองเมตรห้าสิบนะคะสองต้นนะคะ ทั้งหมดรวมเป็นสิบห้าต้นนะคะ ลูกค้า ชุดนี้ทั้งหมดจะสิบห้าต้นนะคะ นะคะอันนี้สวยๆเลยนะคะ นี่นะคะ หน้าเจ็ดเลยนะคะ ลูกค้าเห็นไหมคะ สวยๆเสาบัวนะคะ แต่เดี๋ยวนิชาน่าจะตัดนะคะ เพราะว่า พื้นจะเป็นพื้นปูน ซึ่งเราไม่สามารถแบบทุบไหวนะคะ เพราะมันเยอะมากเลยนะคะ นะคะ เขาทำแบบ เทปูนรอบเลยนะคะ นิชาจะตัดนะคะ ตัด ตัด ตัดให้สุดอะค่ะ ความยาวก็คือ โอเคหกเมตรเท่าเดิมนะคะ ลูกค้าเนาะ สวยๆอย่างนี้เราจัดกันไปแบบถูกๆเลยนะคะ ลูกค้า หมื่นห้านะคะ ลูกค้าสิบห้าต้นนะคะ เสายาวจะมีอยู่สิบสามต้นนะคะ เสาสั้นสองต้นนะคะ ลูกค้าชุดนี้นะคะ นี่นะคะสิบห้าต้นสวยๆเลยนะคะ มามาจัดไปหมื่นห้านะคะ ลูกค้า อ่า ลูกค้าท่านใดสนใจก็ โทรหานิชาได้นะคะศูนย์หกสี่ศูนย์ศูนย์เจ็ดหนึ่งหนึ่งเก้าเก้านะคะ อ่า ราคานี้เราไม่รวมส่งนะคะ ราคาหมื่นห้าไม่รวมส่งนะคะ ลูกค้า อ่า ลูกค้าท่านใด สนใจก็รีบๆทักนิชามาด่วนๆเลยนะคะ เสาสวยๆยาวๆอย่างนี้หาไม่ค่อยจะได้นะคะ ลูกค้านะ นะคะ โทรด่วนๆเลยนะคะ ลูกค้านะคะ นิชารออยู่นะคะ ลูกค้า บ๊ายบายค่ะ